สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ ออกมาขับรถเล่นกันค่ะนอกบ้าน เก็บภาพสวยๆ มาฝากกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจติดตามช่อง Phannee family เยอรมันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่องของเรานี่คือมือใหม่หัดทำคลิปค่ะ การพูด อาจจะสำเนียง ยังจะขัดขัดอยู่ค่ะ ฟังก็อาจจะฟังยากยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ มือใหม่ ยังไงก็จะพัฒนาค่ะในการทำคลิปไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆนอกเมืองมาให้ค่ะ เพราะว่านอกเมืองเนี้ยเราจะไปที่ภูเขาเนาะ วิวก็จะสวยค่ะเนี่ยเหมือนที่เรากำลังถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเข้าแล้วนะคะ เข้าไปในเขต หมู่บ้านที่มีภูเขาเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะสำหรับคนที่เขาจะมาเล่นสกีนะคะ หน้าเทศกาลหิมะจะมาเล่นสกี แต่ปีนี้ล็อกดาวน์ค่ะ คงจะปิดกันหมดนะคะ ที่โรงแรมบนเขานะคะ ก็จะ มี นักท่องเที่ยวนะคะ ทุกๆปีมาเล่นสกีกันนะคะแต่ปีนี้ คงจะปิด แต่เราสามารถขับรถ ขึ้นไปเที่ยวได้ค่ะ เดี๋ยวยังไง รอติดตามนะคะ ว่าเราจะมีภาพสวยๆมาฝากทุกคนหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงเป้าหมายแล้วค่ะ ขับรถขึ้นมา สูงมากค่ะ ประมาณ3ลูกได้อะภูเขาเนี่ย วิวกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะเก็บภาพ ข้างบนมาฝากนะคะ ว่าปีนี้เขาจะมีมาเล่น สกีไหม ลูกชายบอกว่าไม่มีค่ะแม่ ปีนี้ ลูกชายก็อยากจะมาเล่นค่ะ แต่กลัวว่ามาแล้ว ไม่มีกระเช้าให้ขึ้นไปบนยอดเขานะคะ คนที่นี่เขาจะไปเล่นสกีนะเขาจะขึ้นกระเช้า เขาไปขึ้นไปข้างบนยอดเขาน่ะ แล้วเขาก็จะสไลด์สกีลงมา <laughs> มันก็น่าสนุกนะคะสำหรับคนที่ชอบเล่นสกี แต่ทีนี้ว่าเราเป็นคนไทยนะคะ ไม่ได้เรียนด้านนี้มาก็จะกลัวเนาะถ้าขึ้นไปเล่น กลัวหกล้มมาขาเราหักแขนเราหัก เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นี่ เราต้องผ่านการฝึกเรียนนะคะ เราถึงจะมาเล่นสกีได้ ต้องไปโรงเรียนนะคะ เรียนสอนสกีนะคะ เราก็จะสามารถ มาเล่นสกีได้เนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศนะคะ ข้างบนนะคะให้ดูเนี่ยสวยไหมคะ ท่านผู้ชม อยากให้ได้เห็นกันทุกคนนะคะว่าเยอรมันช่วงมีหิมะนะคะจะประมาณไหน เหมือนเราได้มาเที่ยวเยอรมันด้วยกันนะคะ มานั่งรถเล่นกันดูวิวภูเขาดูสิคะ สวยมาก มันมีแดดนะคะส่องมาเราก็จะเก็บภาพไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างบนกัน หมู่บ้านท่องเที่ยวค่ะ ที่คนหลายๆประเทศนะที่เขานิยมมาเล่น สกีหิมะกันที่เนี่ยดูสิ ธรรมชาติมากค่ะ สวยนะคะที่เนี่ย เยอรมันสวยทุกเทศกาลค่ะ สวยทุกฤดูกาลถ้าเป็นฤดูกาลหิมะก็จะประมาณเนี้ย จะสวยแบบ ขาวๆนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นแบบดอกไม้เหลืองไปหมดนะคะมองไปที่ไหนก็ จะสวยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเป็นหน้าร้อนเราจะเก็บคลิปมาฝากดูสิคะเนี่ยหิมะสูง ท่วมหลังคาเลยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดภูเขาแล้วนะคะเพื่อนๆอากาศหนาวมากค่ะขนาดมีแสงแดด ก็จะหนาวค่ะ ออกมาสูดอากาศนอกบ้านกันเนาะ ดูบ้านหลังนี้ค่ะหิมะท่วมเลยนะคะช่วงเนี้ย ออกไปไหนได้ไหมเนี่ยสงสัยจะออกได้อยู่ค่ะเพราะว่า เขาจะมี คนไปตักหิมะออกให้นะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน สำหรับ คนมาเที่ยวภูเขานะคะที่บ้านที่เราเห็นเนี่ย เป็นโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมให้คนมาพักค่ะคล้ายๆกับบ้านเราเป็นบ้านพักตากอากาศนะ คนที่นี่ก็จะ มาพักกันแบบนี้แบบมาต่างแบบมาจากเมืองใหญ่นะคะมาทัวร์เมืองนี้ มาจากต่างจังหวัดบางทีมาจากเบอร์ลินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาพักโรงแรมอย่างเงี้ย โรงแรมหมู่บ้านนะ ที่มองเห็นเนี่ยบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่บ้านเขาจะอยู่อาศัยอย่างเดียวซะเมื่อไหร่นะ เป็นโรงแรมด้วยค่ะเป็น คนที่นี่เขาเรียก Family House คือบ้านเราก็จะประมาณว่า บ้านพักตากอากาศนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วย Phannee family เยอรมันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รับชมคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.